สวัสดีครับผม ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม อ้าวเสร็จแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องรับชมครับว่าหน้างานเรา อันนี้งานตัวนี้วิ่งกับ6ล้อ6ล้อกับ10ล้อครับผมอันนี้น้องก็ขับ6ล้อผมขับ10ล้อครับ แมคโครก็ตักใครตักมันครับ6ล้อก็ น้องชายครับ10ล้อผมขับแบบแมคโคร ไปจอด10ล้อจอด6ล้อแล้วก็ตักขึ้นใครขึ้นมันครับ นี่ ประมาณ60เที่ยว ลอง60เที่ยว6ล้อผมได้20เที่ยวครับ10ล้อ น้องวิ่งก่อน1วันครับผมวิ่งลงโน่น งานนอกอีก25เที่ยวครับ ผมงานดิน น้องวิ่งมาลงก่อนครับตอนนี้1วัน แล้วก็ผมก็มาวิ่งช่วยพี่น้อง นี่เข้ามาด้านหลังนี่ครับพี่น้อง นี่ลูกลังนะครับนี่ อันนี้ทำงานกับน้อง2คนครับให้ตาจิ้งครับมาเกตให้ครับพี่น้อง งานนี้รถไถเรามาได้เกตนะครับ รถไถตาจึ้งครับเกตให้ สูงมากนะครับนี่ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่า ทำมันสูงครับนี่
ก็กองกำแพงให้เดี๋ยวที่เกินเนี่ย เออเขาจะมาจะวอดินไปกับออโต้ที่แรกเขาจะปูก็สิพอเนาะสูงกันดีตั้งหลายเนาะ
ไม่ใช่น้อย ครับครับ เขาตามรถเทียโอ้เจ้าเห็นโอ้ยจะมาตามรถอ่ะ โอ้ อยู่ดีขับเข้ามารถแม่เนาะโอ้ว่าจะขับตามเนี่ย โอ้จุดจึงนี่เมีย นึกว่าจะตามซาเล้งนะพี่น้อง เรียบร้อยดีพี่น้อง คาดว่าจะเป็นของเราไม่เป็นครับบ้านหลังนี้ที่แรกเราว่าจะมาซื้อแล้วพี่น้อง